มา DIY หน้าต่างคอนโดที่โดนแดดเช้ากันค่ะทุกคนติดม่านยังไงก็เอาไม่อยู่ และวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมา DIY แบบงบประหยัดค่ะ และช่วยประหยัดค่าไฟด้วยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะวัดขนาดพื้นที่หน้าต่าง จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมจุกสุญญากาศแบบนี้เลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเอามาเจาะเข้าไปเลยนะคะ ในฉนวนกันความร้อนของอารูมิกของเรานั่นเอง รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น PC4 นะคะ เป็นฟอยล์ทั้ง2ด้าน บอกเลยว่ากันความร้อนได้ถึง 97% ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาจุกสุญญากาศเนี่ยใส่เข้าไปทั้งมุมทั้ง 4 ด้านนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาจุกสุญญากาศเนี่ยไปแปะไว้ที่กระจกของเราค่ะ ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ นี่ดูวิธีการแปะปุ๊บง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราอยากจะดูวิวตอนไหนเนี่ยเราก็สามารถแกะแล้วก็เก็บไว้ที่ใต้เตียงได้เลยนะคะ แล้วจะบอกว่าช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับห้องของฟ้าเนี่ยก็ใช้ไปประมาณ 2 แผ่นค่ะ นั่นก็คือหลักร้อยต้นๆเองค่ะทุกคนสำหรับใครที่ห้องร้อนและโดนแดดมากๆเนี่ยก็สามารถติดฉนวนกันความร้อนของ Alumic Insulation ได้นะคะทุกคน ทั้งเย็นแล้วก็ช่วยประหยัดค่าไฟด้วยค่ะ